สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาต่อที่การแก้ไขตัวข้อมูลที่อยู่ในหน่วยงานของท่านนะครับ ก็คลิกขอแก้ไขนะครับ ที่อยู่หลังชื่อหน่วยงานของท่านครับ ก็จะสู่หน้าจอที่ท่านให้กรอกแบบฟอร์มข้อมูลขอแก้ไขนะครับ โดยจะมีการกรอกชื่อนามสกุลนะครับ หน่วยงานที่ท่านอยู่นะครับ แล้วก็อีเมล address ที่จะส่งลิงก์ไปให้ท่านแก้ไขครับ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วก็ตรวจดูรายละเอียดทีนะครับ ว่าท่านจะขอแก้ไขหน่วยงานถูกต้องในที่นี้จะเป็นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น จากนั้นกดขอแก้ไขข้อมูลได้เลยครับ ลิงก์และข้อมูลต่างๆ ก็จะส่งเข้าสู่อีเมลของท่านนะครับ ท่านก็เข้าไปเช็คอีเมลในหน้าเว็บไซต์ได้เลยครับ เมื่อเข้ามาหน้าอีเมลนะครับ อันนี้ตัวอย่างเป็นอีเมลของผมนะ ผมกด refresh 1 ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลส่งมาให้นะครับ กดเข้าไปที่อีเมลนั้นได้เลยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีข้อมูลบอกครับ จะชื่อของท่านหน่วยงานของท่านนะครับ อีเมลของท่านนะครับ กดลิงก์ด้านล่างครับ จะเขียนว่าขอแก้ไขข้อมูลครับ หลังจากที่เข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะแสดง รายชื่อใบอนุญาตบริการของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ แต่วิธีแก้ไขท่านสามารถแก้ไขได้เลย ตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างรายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 4 ผมจะแก้จำนวนครั้ง ผมจะคลิกตรงช่องจำนวนครั้งครับ ที่เป็นช่องว่างๆ คลิก 1 ครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นแถบไฮไลท์ไว้ให้ จากนั้นไปกดที่ ed ครับ ด้านบนครับ ย่อมาจากคำว่า edit นะครับ กดแล้วจะขึ้นให้กรอกจำนวนครั้งครับ ที่ผมจะกรอกจำนวนครั้งสมมุติไปนะครับ แล้วกดแก้ไขครับ จำนวนครั้งก็จะขึ้นมาในช่องนี้ต่อครับ ต่อไปผมจะแก้ ตรงต่อเดือนนะครับ ก็คลิกช่องเดือนเหมือนกันครับ แล้วกด edit ผมจะแก้ให้เป็นปีนะครับ ผมก็พิมพ์ปีแล้วก็กดแก้ไขครับ ข้อมูลก็จะเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นรายปีนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ในช่องมีระบบรองรับหรือไม่นะครับ ถ้ามีเหมือนกันครับ คลิกที่ช่องนั้นนะครับ แล้วก็กด edit ครับ ถ้ามีเราจะใส่คำว่า y นะครับ ถ้าไม่มีก็เป็นว่างไว้ได้ครับ ต่อมานะครับ ในแผนการพัฒนาระบบนะครับ ในปี 66 67 68 เรามีแผนในการพัฒนาระบบรองรับหรือไม่ ถ้ามีก็ใส่เหมือนเดิมครับ ถ้ามีใส่ y นะครับ ไม่มีก็เว้นไว้ครับ และอีกกรณีหนึ่งในกรณีที่ต้องการเพิ่มข้อมูลในหลาย ๆ ช่องนะครับ ท่านก็สามารถคลิกเลือกหลาย ๆ ช่องได้นะครับ แล้วก็กด edit 1 ครั้ง แล้วก็กรอกข้อมูลลงไปได้เลยครับ ข้อมูลที่ท่านกรอกนะครับ จะขึ้นในทุก ๆ ช่องที่ท่านเลือกครับผม และหลังจากที่ท่านกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็กดกลับไปหน้าหน่วยงานนะครับ ทีนี้เรากดที่ชื่อหน่วยงานดูครับ กรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่น หน้าเว็บก็จะแสดงข้อมูลที่เราเพิ่งแก้ไขไปเมื่อสักครู่นี้ครับ